กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับส่องทะลุฟ้านะฮะนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำเลยนะฮะเพราะรายการเรามาไม่ตรงเวลาดังนั้นกดกระดิ่งไว้ปลอดภัยกว่านะครับอาจารย์
ครับ
ราศีต่อไปเลยราศีสิงห์เจ้าป่า
ครับ ครับ ไอ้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 คุณลองคุณลองไอ้ไอ้ยาตามาสู่เมธสิ
ช่วยเลื่อนให้ด้วยนะครับ
ยายาตามาสู่เมธหน่อย
อ๋อ
เนี่ยคนเกิดราศีสิงห์เนี่ย
ฮะ
ต้องฟังก่อนที่อาจารย์บอยเนี่ยกำลังพูดให้ให้ให้
ต้องเปิดเลยนะสุริยยาตามาสู่เมษ
อ่า อ่า วันวิเศษ
วันวิเศษ ได้แค่นี้
เหรอ
เออแต่งเองแต่ไม่ก็ได้จำ
นะ
อ่า
คือหมายถึงอะไรหมายถึงว่า ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิด ดาวลัคนาเกิด
ครับ
เนี่ยมาอยู่ตรงนี้
อ่า
มาอยู่ตรงนี้
อยู่สิบอยู่สำหรับเดือนพฤษภาคมอยู่อีกสิบห้าวัน
อ่า อยู่สิบห้าวัน
ครับ
คุณเห็นไหมว่าสสเต้กับใครเนี่ย
เต้มงคลกิจนะ
ก็ เต้บางคนติดกับใครกับใครกับ
อ่า ท่านธรรมนัส
อ่าไม่ไอไอไม่ใช่ธรรมธรรมธรรมนัสราศีเมษอ่าแล้วก็
อ๋อราศีสิงห์ใช่ไหม
สสตัน
ตัน
อ่าสสตันเนี่ย
อ่า
เห็นไหมว่าดวงเขาเนี่ย
ครับ
ใช้คำว่า หวาดเสียวมาก
อืม
ทำไมถึงหวาดเสียว
มันเลือกตั้งสิบสี่
แล้วตั้งสิบสี่แล้วดาวที่ย้ายมาอะไรเนี่ย
ย้ายสิบห้าโอ้โห
ย้ายสิบห้านี่นะย้าย แล้วย้ายมาอยู่เรือนจำดับด้วย
ใช่
หวาดเสียวไหม
ถ้าไปเลือกตั้งสิบหกแล้วเจ๊งเลยนะเออ
เจ๊งเลย เลือกตั้งสิบห้านี่ก็เจ๊งเลย
สิบห้าสิบห้านี่ได้ถึง บ่ายโมงก็เจ๊งอยู่ดี
บ่ายโมงนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่เป็นหวาดเสียวมากไหม
หวาดเสียวมาก
หวาดเสียวแล้วไปอยู่ในเรือนการงานด้วย
โอ้โห
เห็นไหมฮะ ธรรมดาแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดเนี่ยดาวอาทิตย์ตัวเนี้ยยกเข้าราศีเมษตัวเนี้ยมีมาตรฐานเป็นอะไร
สปอร์ต เป็นมหาอุด
เป็นอุด
ครับ
ยิ่งใหญ่
ฮะ
เวลาเดินเนี่ยคุณไปดูคนราศีเมษเนี่ยนะ จะใส่เสื้อผ้าจะเวลาเดินนี่เป็นไง
ขากลางเลยป่ะ
เดินที่เต็มซอยครับ
อ่า
นะครับโออาโองโถง
สปอร์ตไลท์ซอง
อ่ามีมาดมีฟอร์ม
ฮะ
องค์อาจทรนงนะครับ
คนราศีสิงห์นะ
อ่าราศีสิงห์ตัวนี้
ครับ
ตั้งแต่สิบสี่เมษายนเนี่ยเข้าไปอยู่ในไอ้ราศีไอ้ไปอยู่ในราศีเมษก็ไปอยู่กับใครเต็มไปหมดแล้วครับ
โอ้โหทั้งพระทั้งโจร
ครึ่ง อ่าครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
แต่ว่าตัวเองเนี่ยมีความอะไรมีความโดดเด่น
ครับ
มีความสูงส่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไอ้นี้
ครับ
แล้วก็ องค์อาจทรนง
ฮะ
เวลายี่สิบสองเมษายนนี่
โอ้โห
มีดาวอาทิตย์ตัวนี้เข้ามาทับอาทิตย์
ดาวพุธ ดาวพฤหัสเข้ามาทับอาทิตย์
อ่าดาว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 พระทับอาทิตย์
ฮะ
แสดงว่าใกล้ไปแล้ว สมองนะฮะอันนี้นะมันจำดาวอะไรไม่ได้ละเพี้ยนแล้วเริ่มเพี้ยนแล้วแสดงว่าไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราย้ายดาวนี้ขึ้นไปก่อน
อ่า นะ
อ่า
ไปไอ้ก็ทำให้เจ้าตานี่เป็นไงห้ากับหนึ่งนี่ก็ได้คู่มิตรใหญ่
ครับ
ไปอยู่ตรงเนี้ย
แปลว่าช่วงนี้นี่ทำอะไรก็รุ่งสิ
เป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงที่ดีนะครับหรือว่าเป็นเป็นช่วงที่ดีแล้วก็
อ๋อ ครับ
แล้วก็อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรได้ด้วยแดนไกลหรือต่างประเทศได้ด้วย
อืม
ยิ่งถ้าต่างประเทศนี่ยิ่งดีใหญ่
ครับ
นะครับยิ่งดีใหญ่นะครับอันนี้ ก็จะอยู่เงี้ยไปจนถึงวันที่เท่าไหร่
ถึงวันที่สิบห้า
สิบห้า
พฤษภาคมบ่ายโมงแปดนาที
อ่า อ่า เวลาบ่ายโมงแปดนาทีนี่ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิด
ฮะ
ดาวลัคนาเกิดพระอาทิตย์ตัวนี้ ยกเข้าห้องเครื่องเรือนที่สิบนี่ราศีพฤษภนี่อยู่ในห้องเครื่อง
เป็นอุจจาภิมุขเป็นอุจจาภิมุข
อ่า เขาว่าถ้าภาษาฟุตบอลเรียกว่าห้องเครื่อง
ครับ
หรือว่าเป็นกัปตัน
ครับ
นะครับไปอยู่ในเรือนที่สิบเนี่ยเป็นกัปตันอยู่ในเรือนจ่าย
ตัวจ่ายตัวจ่ายอ่าตัวจ่าย
อ่าตัวจ่าย ก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยมีความเข้มแข็งมาก
ครับ
อันนี้ก็เข้มอันนี้สูงสุดอันนี้สุดยอดอันนี้เข้มแข็งไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ ในเรื่องเกี่ยวอะไรในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับมีความเข้มแข็งเรื่องเกี่ยวกับการงานอะไรต่างๆตรงนี้
อ่า ครับ
ยกเว้น วัน
สิบเก้า
ยกเว้นวันที่สิบเก้าเนี่ย
ฮะ
ตัวเองไปดับด้วย
ครับ
ไปดับก็เลยทำให้เจ้าตาในวันที่สิบเก้าเนี่ยอ่อนกำลังลงอะไรลง
ครับ
นะฮะ ก็ก็ให้รู้ไว้เลยว่าไอ้ไปดีเรื่องงานแต่ก็เสียเรื่องงานในในวันนั้นเหมือนกันในในเดือนนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม ในเดือนนั้นเหมือนกัน
นะครับเดือนนั้นเหมือนกันนะครับ
ก็ช่วงหลังวันที่สิบห้าไปแล้วหลังหลังที่ผลคะแนนเสร็จแล้ว
อ่า ฮะ
นะก็จะเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างแล้ว
แต่ให้รู้ไว้เลยว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเวลาเดินรอบเนี้ย
ครับ
เดินมารอบเนี้ยเห็นไหมตั้งแต่เมษายนน่ะมามารอบมารอบเนี้ย
ครับ
เป็นรอบที่ดี
อื
แต่ถ้ามาอยู่ในรอบตรงเนี้ย
ม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
รอบไม่ดีนะครับอันนี้แต่อยู่ตรงนี้มี มีกำลังตลอดไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ถือว่ามีกำลังตลอดนะฮะอันนี้
ครับ
ก็ยังมีกำลังอีกหลายเดือนว่างั้นเถอะนะสีเขียวนะฮะ
ยังสบายยังสบายราศีสิงห์ยังถือว่าดีครับ
นะครับ ครับ อ่า แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
เห็นไหมว่าดาวการงานเนี่ย นะ
วันที่สองลงมาอยู่ลาภะ
ตั้งแต่ห้าเมษายนมาเนี่ยก็ไปเกษตร
ครับ
มันก็มีงานมาตั้งแต่ห้าเมษายนแล้ว
ครับ
แล้วก็เวลาวันที่สองพฤษภาเนี่ยยกเข้านี่
ครับ
นะฮะวันที่สองพฤษภา ยกเข้านี่ สิบห้าจุดสองหนึ่ง น
ครับ
ยกเข้านี่เป็นการเจอกับอังคารอยู่ในภพลาภะเปล่า
โอ้โห
เรื่องงานต้องได้ลาภ
ต้องได้ลาภ
อ่าต้องได้ลาภแน่นอนนะครับอันนี้นะครับ
ครับ
ลาภในที่นี้ก็อาจจะ อ่ามีทั้งไกลใกล้และไกลเหมือนกันนะครับมีทั้งใกล้และไกลเหมือนกันนะครับอันนี้
ฮะ
ก็ถือว่าเรื่องงานนี่เป็นไงครับ
เรื่องงานดี
เรื่องงานนี่ดีนะครับนี่เรื่องงานดีนะครับอันนี้
เรื่องงานนี่ดี จะมีจะมีเสียหายบ้างก็เล็กน้อย
เรื่องตัว อ่าเรื่องเรื่องงานเนี่ยได้ลาภแต่ว่า
นะฮะแต่ว่าดี
ในเรือนการงานมีจันทร์ดับเปล่า
มีการดับ
ก็ต้องมีความเสียหายเรื่องงานด้วยนะครับอันนี้ได้ลาภจากการงานแต่ก็มีความเสียหายด้วยนะครับอันนี้
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
คู่เป็นไงครับอาจารย์ พระเสาร์เล็งอยู่
ดาวคู่เนี่ย
ฮะ
ไอ้เวลาคุณเปิดบ้านออกมาเนี่ยคุณก็จะเจอพระเสาร์
อ่า
คุณก็จะเจออย่างนี้ไปทั้งหมดทั้งสองปีครึ่ง
ครับ
คุณก็ต้องลองไปกระซิบถามว่าคนเกิดลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเวลาเปิดบ้านมาเจอพระเสาร์เนี่ยมัน
ราราศีสิงห์อ๋อไปถามไปถามกรกฎ
เอาไปถามไปถามดูนะฮะว่ามันเปิดมาเปิดบ้านเจอพระเสาร์
อ่า
เคร่งเครียดหน้าครึ้มครึ้มมึงเป็นอะไรของมึงวะ
ไม่รู้
เออทำไมหน้าบึ้งตึงอย่างนี้วะ
แล้วช่วงนี้ยังไม่ชินนะเพราะเพิ่งเข้ามา
อ่า อ่า
ช่วงนี้ยังไม่ชินและคนกรกฎอ่ะเขาไม่รู้แล้วนะเขาโดนจนชิน
เออ เดินชินไปแล้วหายไปแล้ว
อันนั้นหายไปแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วผ่านไปแล้วนะแต่คนราศีสิงห์เนี่ย
อ่า อ่า เนี่ย นะ อ่า
อยู่ในช่วงที่เพิ่งเจอ
อ่า
อยู่ในช่วงที่เพิ่งเจอ
ทำไมต้องเครียดด้วยวะอะไรทำนองเนี้ยทำไมมีปัญหาอะไรเหรอ
เออ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีปัญหา
เรื่องนี้เรื่องนี้มันผ่านเขาเคยเจอมายี่สิบห้าปีที่แล้ว
อ่านะฮะ
ดังนั้นเพิ่งมาเจออีกทีหนึ่งอาจจะยังไม่คุ้นชิน
อ่า แต่ยังไงก็ตาม
ครับ
เจ้าชะตานั่นก็ เอ่อ
วันที่สิบแปด
ที่แปดพฤษภาคมเนี่ยมันมีพระเกศยกเข้ามา
มาช่วย
นะครับ อินนี่หน้าบึ้งตึงเลยต้องใช้อะไรต้องใช้ของหน่อยนะต้องเล่นของหน่อยนะครับ
สวดมนต์เลยอ่า
อ่า อ่าเล่นของเวลาพระเกศเข้ามาที่บ้านเนี่ย
ครับ
จะทำให้เจ้าตาเนี่ย อ่า
มีเครื่องรางของขลังสายมูเข้าเพียบ
อ่ามีแค่ไอ้คือไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักไอ้เรื่องสายบงสายโบอะไรอย่างงี้นะหรือไม่เคยดูรายการนี้นะ
อ่า
ก็จะดูรายการพวกเกี่ยวกับสายมูพวกนี้
อ่า ต้องกลับมานั่งดูแหละ
อ่าหรือว่าบางคนนี่ก็ มีโอกาสไปที่สูงไปไปเขาที่สูง
ขึ้นเขาไปไหว้พระ
ไปไหว้พระไปบนบานศาลกล่าวได้อะไรได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ ก็ทำให้เจ้าตานะครับ อ่าเล่นของประมาณสองเดือน
เล่นของสองเดือน
อ่าเล่นของสองเดือนนะครับมีความเชื่อ
ครับ
ศรัทธานะในเรื่องพวกนี้นะครับ
นะเป็นช่วงเวลาแห่งความศรัทธา
<coughs> นะฮะ
ไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ ไม่ได้ผิดอะไร
อ่า ให้รู้ไว้ว่าเจ้าตาจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในในชีวิตในระยะสองเดือนนี้
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมเป็นต้นไป
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองไอ้ไอ้
การการงานที่ต้องดูให้เขาอีกนิดนึงได้ไหม
ไอ้ไอ้เรื่องคู่เนี่ยอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนเรื่องคู่เนี่ยยังไม่หมดนะ
อ่าเรื่องคู่ก่อนนะอ่า
เรื่องคู่ไม่หมด ไอ้ที่พระเสาร์เล็งก็เล็งไป
อ่า
ช่างมัน
ช่างมันเพราะมันอยู่ตั้งสองปีครึ่ง
แต่ดาวคู่ในนวาเนี่ยเราต้องมาดูตัวนี้
ครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้มาเข้ามาแล้วเข้ามาตั้งแต่
ตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนเนี่ย
ยี่สิบห้าเมษา
ไอ้ที่ว่าดาวคู่ครองเนี่ยในนวาตัวนี้มันไปอยู่ในภพอะไรไปอยู่ในภพราภะอยู่ในตำแหน่งมกินทกโชคเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องคู่เนี่ยต้องให้ลาภ
ต้อง อ๋อถึงหน้าถึงหน้าบึ้งแต่ก็จ่ายดี
ต้องให้ลาภ อ่าแต่ นะฮะหน้าบึ้งก็ใจถึงพึ่งได้นี่นะฮะ
อ๋อนะ
นี่แล้วได้ลาภเยอะด้วยนะ
ไม่น้อยนะอ่า
อ่าบางคนนี่ได้ถึงแปดหลักได้นะ
ยังไงก็ไม่แหมดาว
อ่าบางคนบางคน
ดาวศุกร์มันก็เพ้นด้วยไง
อ่า
อ่า
นะฮะได้ลาภแล้วก็ได้ลาภเป็นการงานเป็นอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ได้ลาภด้วย ครับ
เป็นทรัพย์สินได้อะไรได้หมดแหละนี่นะฮะก็ถือว่า
ครับ
เรื่องคู่นี่ดีนะ
คู่ให้คุณ
ถึงว่าหน้ามันจะไม่ค่อยบูดเบี้ยวหน่อยอะไรหน่อยช่างมันนะแต่ว่าได้ลาภจากคู่นะครับอันนี้
อ่า คนสายเปย์ไม่ค่อยยิ้ม
อ่า <laughs> ทำไมสายเปย์ไม่ยิ้มวะล่ะ
<laughs> อ้าวก็จ่ายเยอะ
อ่าโอเค เออจริงเลยนี่นะอันนี้เรื่องเกี่ยวกับคู่นะ
เออ อ่า ครับ
เรื่องเงิน
เรื่องเงินเป็นไงครับอาจารย์
ครับ เห็นไหมครับว่าดาวการเงินเนี่ยไปลงตุงนางอยู่แถวนี้
ครับ
นะครับ ก็เงินที่จะได้เนี่ยมันก็มาจากหลายทาง มาจากหลายฝ่าย
อืม ครับ
ไปเป็นที่ปรึกษาเขาด้วยหรือได้ที่ปรึกษาที่จะได้การเงินด้วยเลยด้วย
หรือไปตอแหลเข้ามาก็ได้
นะ อ่าเพราะฉะนั้นเงินเนี่ย
ฮะ
หรือมีคนช่วยเหลือก็ได้
อ๋อ
เนี่ยนะครับอันนี้นะ
ฮะครับ
หรือปั้นหนาเป็นตัวก็ได้นะอันนี้เพราะฉะนั้นเงินที่มาได้หลายแบบหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบ
อ๋อ ฮะ เงินไม่ใช่งูเก็บไว้เยอะหน่อยไม่เป็นไร
อ้าวโอเคนะ
อ่า
เอาถ้างูนี่เก็บไม่ได้
อ๋องูเก็บไว้เดี๋ยวโดนฉกตาย
เอานะฮะนี่เห็นไหมครับเงินเนี่ยมาได้หลายรูปแบบและหลายทางหลายขนาด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ มาแบบยังไงมาได้
โอ้โห
ทุกวิถีทางนะครับอันนี้
ซ้ายขวาหน้าหลังมาได้หมดนะฮะ
อ่า มาได้หมดเรื่องการเงินตัวนี้
อ่าแต่การเงินต้องระวังอยู่หน่อยหนึ่งเพราะดาวมันพักถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม
นะฮะ อ่า ดาวเงินเนี่ยดาวการเงินมันพักตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษา
อ่ายี่สิบเก้าเมษาถึง
มาจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้รอเรื่องเกี่ยวกับการเงินรออยู่
ช่วงรอ
อ่าช่วงรออยู่นะฮะ
จะไปออกผลจริงๆนู่นน่ะยี่สิบแปดไปแล้ว
อ่า ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องเงินนี่ แลดูท่าทางว่าจะได้แต่มันบอกว่าได้ลาภนะแต่เรื่องการเงินนี่อาจจะอาจจะจะต้องอ่า
อ่าลาภคือลาภ อย่าเพิ่งหวัง
อ่าอย่าเพิ่งหวัง
อ่าไปไปไปสนเรื่องลาภดีกว่าเรื่องการเงินไม่ค่อยดี
ครับอย่าเพิ่งหวังอย่าเพิ่งหวังนะครับ
ครับ
เพราะดาวเนี่ยเดินไม่ดี
ครับ
เดินเข้าเดินเข้าเดินออกเดินพักเดินดับเพราะฉะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่หวังไม่ได้
ยังหวังไม่ได้
นะครับไม่ได้หวังไม่ได้นะฮะเรื่องเงินนะฮะแต่ว่าให้รู้เลยว่ามีลาภจากคู่
ครับ งั้นไปเอาลาภไปเอาลาภมาชดเชยแทนก่อน
นะครับ ครับอ่าประมาณนี้นะครับนี่
นะครับ ก็เรื่องเรื่องงานมันมี
แล้วเรื่องงานเขาบอกไปแล้วนี่ไง
ช่วงเพนไง มันมีช่วงเพนมันมีช่วงเพน
เรื่องงานเนี่ย
อ่า
ตัวเองไปอยู่เรือนการงาน
ครับ
เสียดายที่ว่าที่บ้านการงานเนี่ยมันมีจันทร์ดับอยู่
ครับ
ในรอบเดือนนะครับดับในรอบเดือน
ครับ
แต่ดาวการงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนจันทร์ดับมาอยู่ในเรือนลาภะ
อ่าแล้วเพนด้วย
เรื่องละมันต้องได้ลาภจากการงาน
อืม
ลาภที่ได้เนี่ยอังคารเนี่ยมันอาจจะเป็นทรัพย์สินก็ได้
ครับ
เป็นเป็นรถเป็นเครื่องไม้เครื่องมือก็ได้
ฮะ
แล้วก็วันที่เท่าไหร่เพน
วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
พฤษภาคม
ถึง
สิบสามมิถุนายน
ถึงสิบสามไอ้มิถุนายนนี่เรื่องงานเนี่ยต้อง คือดีนะได้ได้ลาภจากการงาน
อาจจะได้ลาภเป็นที่ดินก็ได้นะ
อ่านะครับได้หมดก็
อ๋อ
พันธุแปลว่าที่ดินอยู่แล้วอ่า
เนาะ อ่า
ลาภเป็นที่เนี้ยมันเป็นไปได้หมด
ครับ
นะครับเป็นที่ดินเป็นหลักทรัพย์เป็นรถ
ฮะ
อ่าอังคารไปถึงเหล็กพลาสติกก็ได้นะครับอันนี้
อ่ารถได้รถพลาสติกไม่โอเคเท่าไหร่นะ
อ่า อ่า รถติดไม่ดีนะ
แต่เงินพลาสติกยังโอเคนะอ่านะอ้าว
ไอ้จะโอเคนะเออเงินดิจิตอลนะ
เงินดิจิตอล
หรือบางคนที่ได้อะไรรู้ไหมได้ตั๋วไปเมืองนอกก็ได้
ได้อะไร อ๋อ
ในเมืองนอกได้
พอได้เดินทางไกลเนาะ
อ่าเดินทางไกล
ครับอ่าก็ราศีสิงห์
นะ ครับ
ครบถ้วนนะฮะครบถ้วน